ปีที่แล้วอย่างทางด้านปาลอปาใต้ซีพบกับทางด้าน เฮงไม่ใช่ Hasamoh เอ็ก อดุลสีดานทัวเอ็กสุขุมวิท2เอ็กML สปอร์ตเอ็ก โทนี่ทัวเอ็ก เฮงเฮงเฮง เยอะเหลือเกินแต่สมองกูดีนะจำได้หมด นิ่งเคนยอนกับซุปเปอร์ฟาส ผู้ตัดสินให้สัญญาณครับทางด้านปาราปาต้าอยู่ในเสื้อขาวครับจะได้บุกจากขวาไปซ้ายของจอร์เรสดอิลฮายิงลูกนี้ไปติดบล็อกแล้วก็มาเข้าทางของทางด้านโยกยาวๆมาให้กับทางด้านขวาครับเจ้าแนนกิติพันธ์เข้าขวาเฮ้ย ยังอยู่แล้วก็ ยังไงผู้ตัดสินบอกว่าเป็นทัชบอลก็ไปติดเซฟของด้านผู้รักษาประตูครับออกหลังไป เปิดยัดมาเสาแรกลูกนี้แม่ไปติดบล็อกแล้วก็อิลฮัมจะแหวกมาไปเบียดแยกกันดูเสียบอลครับณัฐพลสกัดมาเข้าทางของทางด้านบังหมัดบังหมัดให้มาที่ บอกว่า เอาไม่แล้วเปิดยัดเข้ามานี่ติดระดับบัวขาวสกัดออกมาเข้าทางของทางด้านแวสกัด มาดูบอลก่อนบัวขาวแต่งเข้าขวาแล้วก็ ยังอยู่ ในมุมก็มาครับมาด้ารฟัต ให้สัญญาณแล้วก็ เปิดยัดมาลูกนี้ก็ไม่ผ่านบัวขาวก็มงสกัดออกมา พาบอลมาจังหวะนี้ยังไงครับบริกมาได้หรือไม่ได้แล้วแม่ไปกักกันเองครับจังหวะสุดท้ายก็ไป บัวขาวหรือทางด้านจาดแดดครับหรือฮาซัน คนภาคแบ่งพันหรือยังครับวันนี้มาดูดปากกับกูมาให้วีล่า ชมมันต่อ มา ทุ่มเข้ามา อยู่ที่ทางด้านสปกี และตัดสินใจยิงลูกนี้ก็โด่งข้ามคานหลังไปกาหลีมาให้กับด้านบางชัยยาครั้งหนึ่ง แทงเข้ามาณัฐพลเห็นหน้าพลิกมาแนทกิติพัฒน์แล้วก็เรียบยังไม่ได้ แม่ขวาทางด้าน บางบ้าวเจ้าบ่าวมาที่นายกิติพัฒน์ลูกนี้แล้วก็โดนทางด้านแวสกาลิยาตัดเกมกลางสนามบอล แฟนคนมาจอ ตั้งสติก่อนพิมพ์ทุกครั้ง สนับสนุนด้วยบางอามแฉ ถ้าดูจาก ฟังจากบางเขาพูดนี่ ผู้สนับสนุนรายใหญ่ทั้งนั้น แล้วครับ ทางด้าน Hasamoh ได้บอลที่ทางด้านรินมาโนดกดด้วยขวาลูกนี้แล้วก็ ยังไม่ได้ สามีได้การสตาร์เนี่ย ทีมงานพี่ใช่ไหม รู้สึกนะถ้าจำไม่ผิด มาชมกันต่อ ทางด้านเบาสันหันนัดยิงไกลลูกนี้นี่ ณัฐพลเห็นนะ แทงบอลยาวมาที่บังดุดลูกนี้ตั้งมาให้กับชัยยากดด้วยขวาเฮ้ย ยังอยู่ ครับแล้วก็เสียบอลเข้ามาเข้าทางของด้านทีมงาน Hasamoh จะสวนมาครับทางด้านณัฐพลเห็นนะได้บอลละปั่นโค้งโค้งโค้งออกไปไกล ย้อนมาที่ทางด้านพวกเขาอีกครั้งนึงก็เล่นกับทางด้านปานนท์จังหวะนี้จะพลิกมาได้หรือไม่ได้ยังอยู่กับปานนท์มาที่ด้านบังชัยยานักรีได้บอลแล้วก็เข้าขวาแล้วเข้าซ้ายแล้วก็ยิงด้วยซ้ายจังหวะนี้เป็นติดบล็อกแต่ก็ยังอยู่ที่ด้านปานนท์โยกเข้าขวาดึงเข้ามาแล้วเข้าขวาแล้วก็ยังอยู่ตามสามารถแล้วก็ยังไงครับอดุสลามพลิกหลบมาได้แล้วก็ไปต่อจังหวะอดุสลามให้มาณัฐพลแต่งเข้าซ้ายยิงด้วยขวาลูกนี้แล้วก็เรียบร้อย โอ้เจอเกมสวนกลับครับทางด้านบาโลบาต้าครับ แล้วก็เสียประตูไปครับโอ้โห ต้องระวัง บาโลบาต้าซีครับมาลุ้นครับ เปิดมาสั้นๆอิลฮัม ดึงบอลอยู่แล้วก็เข้าขวายิงลูกนี้แล้วก็ไปติดทางด้านผู้รักษาประตูแจ็คธนชาครับ แล้วก็อารฟัตดึงบอลมาที่อนนท์แล้วก็จะใส่ขวาลูกนี้แล้วก็เซฟได้ แล้วก็จะสวนมาไปต่อดาดาอุสมาลาเต้ลูกนี้โดนทางด้านเจ้าปืนขุนชิงสกัดแล้วก็ว้าวเสียแล้ว เปิดบอลมาให้กับทางด้านแนกิติพันธ์ทางด้านแวสกัดยาแยกบอลมาแล้วก็ผู้ตัดสินเป่าว้าวเสียแล้ว ของ Hasamoh ใครจะยิงครับแนกิติพันธ์หรือทางด้านอ้าวเล่นมาด้านอดุสลามแต่งเข้าซ้ายยิงลูกนี้แล้วก็หมดเวลา เป็นด้าน Hasamoh ครับเอาชนะทางด้านรองแชมป์เก่าปีที่แล้วของด้านปรมาใต้ซีครับ ด้วยสกอร์1-0